โยสวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมมือถือนะครับที่มีชื่อว่า Eastern Exotic Mobile นะหรือว่า Eastern Exotic Mobile นั่นเองนะครับอ่านถูกหรือเปล่าวะถ้าอ่านผิดไงขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมนะเป็นเกมดังนะครับจากทางฝั่งคอมพิวเตอร์ PC นะตอนนี้เขาเปิดให้โหลดเล่นฟรีที่ Epic Game Store นะท่านผู้ชมนะก็เทคนอะไรคนดูมาเราจะมาเล่นกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะเป็นเกมแบบแนวมุมมองคนที่2นะท่านผู้ชมนี่ เป็นแนวแบบว่าฟงหวินฟงหวิน หยอ เอาว่าโอ้โหภาพถือว่าสวยนะเนี่ยคนดู ใช้ได้ว่ะคนดู มาแล้วว่ะ หยอ จ้ะอุ้ย เป็นแนวแบบว่า Hack and Slash นะท่านผู้ชมนะ เอ้ยแนวARPG นะครับ Hack and Slash 2D นะครับเกมนี้จ้ะ สวย มาสิ มาสิ นี่ดูดวิญญาณครับคนดูสวย หยอ ชาร์จได้นี่ชาร์จตีได้สวย เอาว่าหูภาพถือว่าใช้ได้นะคนดูนะ ว้าว เอาเว้ยอย่างตึงอย่างก๊อตคนดู โอเครู้เรื่อง อุ้ยจ้ะนี่แน่เป็นไงน่ะโหวางโล่กันด้วยจ้ะ อุ้ย สวยนี่แน่สวนกลับได้นะท่านผู้ชมนะกดใช้ยาได้นะครับฟึบกินยา โกตึงโกตึงโอ้เกมภาพสวยใช้ได้นะเนี่ย ถึงมันจะเป็นมุมมองคนที่สองก็เถอะนะจะคล้ายๆกับ Dead Cells นะท่านผู้ชมนะ สวยดูดพลังครับ ชัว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  อุ้ยจ้ะ เอ้ยย่ออุ้ยกดไม่ทันนะคนดูมันจะเป็นจังหวะให้กดนะครับท่านผู้ชมนะ นี่แดชหลบได้ดูดวิญญาณเข้ามาครับ มาต่อไป เอาเว้ยเอาเว้ยโอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงคนดูผมขอเพิ่มเสียงแป๊บ มา นี่ ติด combo ได้ด้วยนะคนดู สวย อ๋อเรียนรู้การใช้ combo แล้ว1 2 3 1 2 3ยังไงเนี่ยอันนี้ ฟอนต์มันดูยากอะคนดู1 2 1 2 3นี่แน่อ๋อเป็นการติด combo นะท่านผู้ชมนะโอเคเข้าใจละ มาดิ1 2 1 2 ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ นี่แน่1 2โอเค1 2เดี๋ยว มันยังไงวะคนดูนี่ อ๋อ ตีก่อน When Energy Focus เหรอ โอเคอะ skip ได้ไหมวะนี่คนดู ผมอยากจะ skip จริงๆเลย นี่ exit ได้ อ๋อ โอเคcontinue ก่อน โอเค วิ อ๋อมันกลับมาอันเดิมอีกแล้วอันนี้ มาดิอื้อ มาดิ จ๋อ สวยครับ รู้เรื่องมา เดี๋ยว มันให้นั่นเอาเอฟเฟกต์เดี๋ยวแป๊บนึงหนึ่งสอง อ๋อโอเค เข้าใจแล้ว เอา อ๋อหนึ่งสองสาม เอาเมื่อกี้นี้อุตส่าห์ตีติด Focus Energy คืออะไรวะคนดูแป๊บนึง ทำไมผมตีติดไม่นั่นวะ มันอ่านยากนี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะคนดูผมดู อันนี้ให้มันดีๆก่อนให้มันขึ้นมาดูดีๆก่อน เนี่ยผมมองไม่เห็นนะแป๊บนึงอ้าวเกมUse the basic slash combo โอเค Hit third combo โอเคแป๊บนึงนะ ลองดูใหม่คนดู เดี๋ยว มันยังไงวะนี่ ฟับสแลชเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ๋อมันเป็นสอน combo นะครับตีไปก่อนฟึบฟึบ นี่แน่โอ้นี่เริ่มเป็นแล้วเริ่มเป็นแล้วเมื่อกี้นี้ฟึบฟึบ อ้าวคนดูตีฟืด ฟึบฟึบ เดี๋ยวเดี๋ยว ฟึบ ใกล้แล้วใกล้รู้คนดูเอ๊ะมันตีติด มันจะเป็น combo มันนะคนดูนะ1 2 3 4ปึ๊บแล้วก็ติดอย่างนี้ขึ้น เดี๋ยว1 2 3ปึ๊บ นี่แน่โอ้โหได้แล้วได้แล้วต้องเว้นจังหวะนะท่านผู้ชมนะ จนไอ้วิญญาณเมื่อกี้นี่มันขึ้นนะครับมันถึงจะตีติดได้นะโอเคเข้าใจแล้ว โอ้ยเล่นอันนั้นอยู่นะนี่ต้องใช้ step การเล่นอยู่นะครับคนดู เอาละต่อมาโอเค นิวเลยครับมา เลยครับน้อง นี่แน่วันนี้เป็นแล้วเป็นแล้วคนดูใช้ skill ไปแล้ว ตึ๊บนี่เป็นไงเราเผาได้เอาดิ ปึ๊บหัวหน้าใหญ่อย่างนั้นเหรอ สวย นี่แน่เป็นไงติดเผาไปเลยเลยครับคนดู ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวแป๊บนึง เอาเมื่อกี้นี้ ย่า ตีตายยากกันเนี่ยคนดู ปึ๊บ นี่เป็นไงสวยสวนได้นะครับคนดูนะ ปิดโฟกัส ปึ๊บ นี่เป็นไงล่ะจะต้องปัดขึ้นด้วยนะท่านผู้ชมนะ เรียบร้อย เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดโอ้โห มาเลยครับต่อไปอะไรนี่ โอเค ปึ๊บ หมูอันนี้มันกั้นเดี๋ยวผมต้องชาร์จตี เผาครับสวยต้องชาร์จตีนะอันนี้มันมีโล่ นี่แน่ วิ ปูปลาปู สวยเผาครับ มา เอ้ย ดูวิญญาณเข้ามาครับสวยมาดิ มาดิ ผมต้องกดค้างเอาไว้ว่ะคนดู เดี๋ยวเข้ามานี่ นี่แน่โหตีโลนวาง พอดีต้องกดค้างเอานะคนดูแล้วตีมันนะ สวยเผามาได้ นี่แน่ ทวง เก็บมาเก็บวิญญาณ มาดิ สวยสับหนึ่ง ตุยกันยากตุยกันยากจัดมาดิมากันเยอะๆเลยน้องเหลาหมดเลยตอนนี้ นี่แน่ผลักวิญญาณครับสวย สวย นี่แน่โอ้โหเผาด้านหลังครับ ดูดวิญญาณได้เลยเนี่ยเมื่อกี้นี้ นี่แน่ตีติดโล่ครับนี่ ส่งวิญญาณไปสู่สุคติ ใช้ได้ว่ะคนดูเกมนี้นะโอเคอันนี้กระโดดสองข้างสองชั้นโอเค เก็บนะครับวิญญาณเก็บไอ้ก้อนวิญญาณมานะ สวย เป็นเดินผ่านด่านไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะ โอเคโอ้นี่อัปเกรดเลเวลได้นะตรงนี้โอเค อ๋อไอวิญญาณที่เราเก็บมาตั้งนานนี่เราอัปเกรดเลเวลได้แล้วก็อัปเกรด ค่าพลังเราได้นะท่านผู้ชมนะนี้ หนึ่งอัน โอเครู้เรื่องรู้เรื่องเฮ้ย ใช้ได้ป่ะเฮ้ยคนดู ไปกันต่อทีนี้ เฮ้ยเจอกับเหล่าซามูไรด้วยกัน ไม่ใช่เหล่าซามูไรเหล่านักดาบด้วยกันนะท่านผู้ชมนะกำลังพักกันอยู่ตรงนี้
我们是
หรือเปล่าหรือพวกนี้มันมาทำลายวะ
其实
อ๋อเป็นปีศาจนะครับ ช้าก่อน
且慢，我看得到。师兄，
小
之这次
เย้มันหนีไปแล้ว เหมือนพระเอกจะปล่อยนะท่านผู้ชมนะ
我等此行。
ไปฮะ นี่ภาพยังสวยคนดู ต้องไปตรงไหนนี่ โอเค มาโอ้ยได้เจอกับอีกาซะด้วย ยูฮู นี่แน่สวย เฮ้ยมันตุยง่ายอยู่นะนี่คนดู นี่แน่ อุ้ยโอ้โห มากันเยอะว่ะมากันเยอะ มาครับ สวยอุ้ยโอ้โห เอ้ยกันไม่ทันคนดูมันลงมาไว มา ย่อ สวย อุ้ย นี่แน่ เก็บวิญญาณเข้ามาก่อนนะครับ จุดต่อไปฮะกระโดดจู้ โอ้เหินได้อ้าว <laughs> ไม่ถึงลืมดู โย่เฮ้ยทำไมไม่ถึงวะ อ๋อผมรู้แล้ว ฟืบฟืบฟืบอ๋อต้องพุ่งด้วยนะครับต้องใช้การพุ่งด้วยนะท่านผู้ชมนะ เย่ต้องแบบกระโดดพุ่งด้วยนะครับได้เจอกันแล้ว อีแรงอีแรงอีแรงโนตึง เอาสิ สวย พวกนี้มันมีโล่แล้วคนดูต้องระวังให้ดีนี่ ตีติดโล่เรียบร้อย สวย มาว่ามาว่า ยุทธภพลบกระบี่คนดูโคตรตึงโอเคเรามาอัปเกรดตรงนี้ก่อน อัปเกรดเลเวลนะครับท่านผู้ชมนะ character ตรงนี้โอเคดีอยู่แล้วนะครับ warship คืออะไรวะ ไปลุยเลือดเราแทบไม่ได้ใช้เลยนะคนดูอันนี้ มีอะไรตุยอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับน่าจะมีปีศาจนะเป็น โอ้ยเป็นลิงนี่มาคนดู วานอนวานอน จะบอกได้สู้กันตัวอย่างบึ้ม มาดิครับ จ้ะ อุ้ยหลบสวย ปึ๊บอุ้ยสวย อุ้ย สวย อุ้ย เอาดิเอาดิ เดี๋ยว มันฟื้นมันฟื้นมันฟื้นอ๋อมันมี stat ติดมึนอยู่นะครับคุณดูนะ นี่ สวยหลบได้ ติดมือติดมือติดมือ โอ้เข้าเลยคนดูยาวๆครับวานอนวานอนสโนอีดลิงหิมะลิงหิมะ ออกมา ฟิว มาดิ ได้แลกอยู่คนดูได้แลกอยู่ได้แลกอยู่ ได้แลกอยู่เรียบร้อยครับอย่างนี้นี่แน่โอ้โหโคตรตึงโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมEastern Exorcist Mobile นะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปมีเล่นทั้ง iOS และก็ Android นะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่โคตรก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า